หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งห้า ขอนำเสนอการประกวดผลงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกองทัพไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ประเภทที่ หก ประชาชนทั่วไปทุกสาขาอาชีพ ได้รับการส่งเสริมจากหน่วยทหารขยายผลและสร้างเครือข่าย
พื้นที่บ้านป่าบัว ตำบลทองหลาง อำเภอห้วยคต จังหวัดอุทัยธานี ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพด้านการเกษตรเป็นอาชีพหลัก นายวินัยพงษ์ทองคือเกษตรกรตัวอย่างคนหนึ่งที่สนใจในหลักการเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อลดต้นทุนในการประกอบอาชีพด้านการเกษตร
พ่อคือผู้คิด และผู้สร้างสรรค์ หลักนำใจ
ผมนายวินัยพงษ์ทองครับ อยู่บ้านเลขที่ สี่สิบเอ็ดทับหนึ่ง บ้านป่าบัว ตำบลทองหลาง อำเภอห้วยคต จังหวัดอุทัยธานีครับผม
ถูกผิด
นายวินัยพงษ์ทองเมื่อก่อนทำเกษตรกรรมมานานหลายปีเก็บเกี่ยวผลผลิต
ตามเส้นทางชีวิตของพ่อ
หักต้นทุนแล้ว
เส้นทางเดิน
รายจ่ายก็แทบจะไม่เหลืออะไร นายวินัยบอกอีกว่า
ที่พ่อก้าวไป
ต้องเสียค่าปุ๋ยและยาฆ่าแมลงจากสารเคมี
กลุยทาง
ทำให้ต้องเสียเงินเยอะและขาดทุน
ไว้ให้
จากเดิมผมมีอาชีพทำไร่ครับไร่มันสำปะหลัง ข้าวโพดครับ แต่แต่ก่อนว่า เช่าเขาทำด้วยเลย พูดไงเช่าเขาเยอะทำเยอะแต่ราคาพืชผลไม่ช่วย ราคาค่าเช่ามันแพงต้นทุนสูงพูดง่ายๆครับ มันก็เลยทำให้เรา ไปไม่ไหวครับมีแต่ติดหนี้ติดสินเขาเยอะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น
ในครั้งหนึ่ง นายวินัยได้มีโอกาสเห็นพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ปฏิบัติพระราชกรณียกิจเยี่ยมเยียนราษฎร ในพื้นที่ต่างๆ จึงเป็นจุดเริ่มต้นในการปฏิบัติตนตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเป็นแรงจูงใจ ที่ทำให้ยึดแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียง เข้าใจเกี่ยวกับการใช้ชีวิตแบบพอเพียง โดยยึดถือแบบอย่างตามรอยเท้าพ่อ
พอดีนพคหนึ่งห้าครับผมที่ผมเรียกนพคหนึ่งห้าก็คือหน่วยทหารพัฒนาเคลื่อนที่ของสิบห้าครับ เขาสนับสนุนเรื่องแก๊สชีวภาพมา ผมก็เลยเขาบอกว่าเห็นบ้านผมมีไม้ผลอย่างเช่นพวกชมพู่อะไรมันหล่นบางต้นที่ เอาไปกินไปแจกเขาไม่หมดอ่ะเขาก็บอกเอาน่าจะเอามาทำเป็นแก๊สชีวภาพนะอาหารเขาก็เลย เอา เอาถังแก๊สอะไรไอเนี่ยนะครับที่หมักเพื่อให้เกิดแก๊สเนี่ยมาให้ผมทดลองใช้ดู เพื่อลดต้นทุนในบ้านที่ผมไม่ต้องไปซื้อแก๊สเขาอะไรเงี้ยเพราะ ผมมี วัตถุดิบอยู่แล้วเนี่ยเขาก็เลยเอามาให้ผมหมักแล้วว่าเอามาทำแก๊สผมก็ว่าก็ดีเลยครับดีมากเลยเพราะว่าผมไม่ต้องไปทิ้งของผม แล้วจากนั้นมา เขาก็สนับสนุน เรื่อง หมู ตัวหมูนะครับลูกหมูแล้วก็อาหาร แล้วก็ไก่พันไข่พร้อมอาหาร ครับ
ผม ได้ รับการสนับสนุนกิ่งพันธุ์ไม้ผลจากหน่วยนปคสิบห้าเพื่อมาให้ผมปลูกและผมก็ได้ทำการปลูกและได้ทำการขยายกิ่งพันธุ์เพื่อเป็นรายได้เสริมในครอบครัวอีกทางหนึ่งแล้วหน่วยนปคได้สนับสนุนการขุดสระน้ำเพื่อให้ผมมีน้ำได้มาลดไม้ผลและได้สนับสนุนพันธุ์ปลาเพื่อมาให้ปล่อยในสระที่ขุดไว้ผมก็ได้ประโยชน์ตรงที่ได้ปล่อยพันธุ์ปลาแล้วได้นำปลาไปเหลือจากกินก็เอาไปขายที่ตลาดแล้วก็ได้น้ำจากที่หน่วยนปคได้มาขุดให้เอามาลดไม้ผลพืชผักในครัวเรือนและทั้งหน่วยนปคสิบห้าได้สนับสนุนเมล็ดพันธุ์ผักมาให้ปลูกเป็นตู้เย็นข้างบ้านในครัวเรือนของผมเพื่อจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนที่เหลือจากกินจากแจกเขาบ้างอะไรเนี่ยผมก็ได้เอาไปขายที่ตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยครับและพอดีทางบ้านผมได้เลี้ยงวัวมีวัวเพศเมียอยู่สองตัวทางหน่วยนปคได้นำน้ำเชื้อของวัวมาผสมเทียมให้มาบริการหลังจากผสมเทียมแล้วจนกระทั่งคลอดออกมาทางหน่วยนปคก็มาดูแลบริการจนกระทั่งออกทุกอย่างฟรีหมดครับแล้วผมก็ตอนนี้ก็ได้วัวจากการผสมเทียมมาเพิ่มมาสองตัวแล้วครับผมได้สนับสนุนหญ้าหญ้าเนเปียนะครับมาปลูกเพื่อเป็นอาหารของวัวที่ผมเลี้ยงอยู่
ปัจจุบันนายวินัยได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง แปลงเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ระดับจังหวัด ประเภทมืออาชีพ จังหวัดอุทัยธานี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า การดำเนินชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้ตนรู้ความพอประมาณ ครอบครัวมีการออม มีการทำบัญชีครัวเรือน รายรับรายจ่ายสม่ำเสมอ ครอบครัวมีความสุข ความพอเพียง คือความพอดี
จากการที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งห้า ได้ให้การสนับสนุนนายวินัยพงษ์ทอง ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทำให้นายวินัยพงษ์ทองสามารถขยายเครือข่ายภายในชุมชนของตนเองได้จำนวน สิบ ราย
จะเชื่อในผลของการทำดีไม่เสื่อมคลาย เป็นลูกที่ดี ของพ่อตลอดไป ถ้าแม่ยังมีลมหายใจ ไม่มีวันไหนไม่ทำความดี พ่อเฝ้าทำเพื่อเราทุกคน